สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันนี้นะคะ แล้วก็สวัสดียามเช้าในทุกวัน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกการ support ทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตาม และท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย และในยามเช้าแบบนี้ต้องมาเช็คพลังงานให้กับทุกๆคนก่อนค่ะ แต่ตอนนี้ท่านใดรู้สึกหม่นหมอง รู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า อยากให้รู้ว่า สิ่งที่รับรู้รู้สึกได้ ดี วาย กำลังจะบอกให้คุณได้รู้ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ Nine of Cups นะคะ คุณกำลังเจอสิ่งที่ดีๆ คุณกำลังได้รับสัญญาณจากตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณกำลังจะเกิดความอึดอัด ความไม่สบายใจ ความหม่นหมองอะไรต่างๆ นานามากมายในตอนนี้ ดี วาย กำลังบอกให้คุณได้คิดทบทวนกับอะไรกับตัวเอง ไตร่ตรองบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง เข้าซึมลึกถึงอารมณ์ความรู้สึกและก็จิตวิญญาณของตัวคุณเอง ว่าคุณอยากทำอะไร คุณจะขจัดสิ่งนั้นได้ยังไง คุณจะต่อต้านพลังงานลบๆความรู้สึกอึดอัดนั้นไปได้อย่างไร เพราะว่าคุณรู้สึกถึงพลังงานของ ดี วาย ในตัวตนของคุณในตอนนี้ เรื่องบางเรื่องกำลังจะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีงามที่คุณจะได้ตัดสินใจ จงมั่นใจในความรู้สึกสัญชาตญาณในตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณกำลังที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับคือความมั่นคง ความมั่งคั่งในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น จงอย่ายอมแพ้ จงอย่าหมดความหวัง จงมีความหวัง จงมีความฝันในตัวเอง จงมีพลังกับตัวเอง นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะสื่อในตอนนี้เวลานี้ที่รับรู้แล้วก็รู้สึกได้ ปลุกตัวเองขึ้นมาค่ะ ไม่มีอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันจะมันจะไม่ผ่านไป เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปนะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดต้องการที่จะเช็คส่วนตัว เปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าปิดรับจะแจ้งให้ทราบ ในเร็วๆนี้ค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคะ พลังงานของทุกๆคนในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ King of Cups ค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Page of Swords Five of Cups Two of Pentacles มีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างในสัญชาตญาณที่ชัดเจนเลยนะคะ ว่าคุณรับรู้พลังงานในตัวตนของคุณเองได้ มันเหมือนกับว่าบางสิ่งที่คุณรอคอยนั้นคุณกำลังหาคำตอบ คุณกำลังต้องการที่จะเริ่มต้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต คุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่คุณกำลังคิดกำลังตัดสินใจ จงวางบางสิ่งบางอย่างที่คุณรับรู้ได้ว่าเป็นพลังงานอึดอัดหรือว่าไม่สบายใจเกิดขึ้น ให้คิดทบทวน balance ปรับสมดุลชีวิตของคุณเอง มันจะมีเกณฑ์ที่คุณได้ได้ติดต่อได้พูดคุยได้เคลียร์ได้สะสาง แต่สิ่งสิ่งนั้นคือคุณต้องเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เคลียร์สะสางบางสิ่งบางอย่างของตัวคุณเองก่อน เพราะว่ามันกำลังจะเกิดการที่จะได้เหมือนกับว่า คิดทบทวนการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น วางแผนให้ดีๆในช่วงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิ่งที่คุณต้องการแล้วก็มุ่งหวัง จงหวงแหนความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดในช่วงนี้ Ten of Cups Four of Pentacles นะคะ อะไรก็ตามแต่ที่คุณรอคอยที่คุณมุ่งหวังมันกำลังจะเกิดขึ้น แต่มันจะต้องผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความ ความที่เราเจอสิ่งไม่ดี เจอสิ่งแย่ๆ หรือว่าอารมณ์ emotional บางสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรานะคะ คุณมีเกณฑ์ได้รับการติดต่อหรือว่าได้รับการพูดคุยการปรับการจูนอะไรบางสิ่งบางอย่างจากใครบางคน หรือว่าคุณกำลังได้ ก้าวเข้าสู่การวางแผนนะคะ ในชีวิตใหม่ทั้งหมดเลย อะไรที่คุณรู้สึกว่า มันเบื่อๆ มันนอยๆในช่วงนี้วางแผนใหม่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ balance ใหม่ ไม่ว่าจะเป็น balance เรื่องของอารมณ์ การงาน สุขภาพ ร่างกาย การเงินนะคะ ทุกอย่างให้มันเกิดเรื่องของความสุขเกิดขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงความสุขความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน มันจะเกิดความสุขที่คุณไม่เคยได้รับรู้มาก่อน มันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความฝันที่คุณรอคอยและต้องการ คุณจะต้องผ่านจุดๆนั้นไปให้ได้ ถ้าคุณกำลังฟื้นฟู ถ้าคุณกำลังเริ่มต้นอะไรกับชีวิตของตัวคุณเองอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะช่วงวัยไหนก็ตาม ขอให้คุณอย่ายอมแพ้ ลุกฮึบ แล้วก็สู้ขึ้นมา เพราะสิ่งที่คุณจะได้รับนั้นมัน มันคือความสุขที่ล้นเหลือล้นหลามมากๆ คุณกำลังเก็บเกี่ยวกอบโกยนะคะ ในชีวิตอย่างที่ ที่คุณต้องการ ที่คุณรู้สึกว่าอยากที่จะได้มานะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เสียใจเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่รู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่าล้าท้อ วางมันไว้ พักผ่อนเบาสบาย หาวิธีผ่อนคลายให้กับตัวคุณเอง มีใครบางคนที่เขาทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดส่งความเสียใจหรือว่าความคิดถึงมาให้กับคุณ มีใครคิดถึงคุณ รู้สึกถึงคุณ แล้วก็ฝันถึงคุณ หรือคุณกำลังได้รู้สึกถึงใคร หรือว่าฝันถึงใคร นะคะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัด บางอย่างกับใครบางคนในช่วงนี้ แต่ก็ ความอึดอัดไม่สบายใจกับการคิดถึงใครบางคนที่คุณกำลังรับรู้ หรือว่าคุณรู้สึกทรายบางสิ่งบางอย่าง นั่นหมายถึงว่าเป็น Earth Sign Nature Sign ที่ส่งมาให้กับคุณ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดเรื่องของอารมณ์เกิดขึ้นก็ตาม ขอให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่รับรู้นะ รับรู้ไว้ แล้วก็เดินหน้าต่อนะคะ กับความเป็นจริงในปัจจุบันที่ ที่เกิดขึ้น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ Knight of Pentacles ทุกอย่างเป็นไปอย่างช้าๆแต่มั่นคง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงในการเดินหน้าสู่ความสุขที่ดีในชีวิต พลังงานบางสิ่งบางอย่างกำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าคุณรู้ไหมว่าอัศวินเหรียญเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความสุขในชีวิตที่คุณกำลังเดินก้าวหน้าต่อไปในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ธุรกิจที่กำลังจะเติบโต เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังรอคือความสุขของการงานที่กำลังมาเติมเต็ม แล้วก็การเงินที่กำลังหลั่งไหลเข้ามา คุณกำลังก้าวเข้าสู่ความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิต คุณกำลังฟื้นฟูอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอพบปะเฉลิมฉลองเรื่องราวความสุขหรือว่าได้ออกเดทหรือว่าได้ไปงานปาร์ตี้งานสังสรรค์รื่นเริงบ่อยๆในช่วงช่วงนี้นะคะ หรือว่าบางท่านกำลังได้ปรับได้จูนได้เคลียร์กับใครบางคน หรือว่าได้พบเจอกับใครบางคนเป็นครั้งแรกนั่นเองค่ะ ระวังอะไรที่รู้สึกว่าไม่ชัดเจนและคลุมเครือด้วยนะคะ อย่าไว้ใจอย่าเชื่อใจใครง่ายๆ และนี่คือ Four of Wands ความสุขสนุกสนานจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ายังดาวยังอะไรกับตัวเองอยู่ คุณต้องออกไปหาความสุขความสนุกสนานให้กับคุณ เพราะคุณเป็นแรงดึงดูดที่คุณจะได้กอบโกยทั้งการเงินทั้งชีวิตที่สมบูรณ์แบบทั้งชีวิตที่มั่งคั่งเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งมากๆนะคะ เงินได้มาจากงานที่ทำ การสร้าง การวางแผน การได้อดใจรอกับสิ่งสิ่งนั้นที่จะเป็นสิ่งของชิ้นใหญ่ เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ แล้วก็ความสุขของคุณนั้นอยู่ที่คุณจริงๆ อยู่ที่คุณที่จะตัดสินใจ อยู่ที่คุณจะเลือกว่าจะทำอะไร เลือกว่าที่จะไป ว่าจะไปในทิศทางไหน Knight of Pentacles ค่ะ เพราะคุณจะได้กอบโกยในความสุข คุณรู้ว่าคุณจะร่ำรวย คุณรู้ว่าคุณจะมีเงินแสนเงินล้าน คุณรู้ว่าคุณจะฟื้นฟู คุณรู้ว่าคุณจะได้ออกเดทครั้งใหม่ พบเจอพบรักครั้งใหม่ คุณรู้ว่าคุณจะได้แต่งงาน เพราะว่าสัญชาตญาณของคุณมีความเชื่อมากๆ ว่าสิ่งที่คุณฝันนั้น สิ่งที่คุณไม่ยอมแพ้นั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน อย่าเพิ่งท้อไปนะคะ อย่าเพิ่งที่จะรู้สึกเหนื่อยล้าเหนื่อยใจลุกขึ้นมาค่ะ ปลุกหัวใจตัวเอง ปลุกความรักความรู้สึกของตัวคุณเอง เพราะว่าคุณกำลังกอบโกยสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเงินนะคะ ชีวิตใหม่ เส้นทางใหม่ๆในชีวิต โอกาสใหม่ๆอย่างมากมาย บางท่านในที่นี้หลายๆท่านเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ตัดสินใจในเรื่องของการลงทุน การเริ่มต้นกิจกรรมใหม่ๆ กิจการใหม่ๆของตัวเอง อาจจะเป็นนายของตัวเอง อาจจะเริ่มฟื้นฟูเรื่องของการเงินได้ เริ่มฟื้นฟูเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของความสุขของตัวเองได้ และหลายๆท่านกำลังที่จะได้เหมือนกับขยับขยายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ลองทำอะไรใหม่ๆ ลองที่จะได้ ทำในสิ่งที่ไม่เคยลอง ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ถ้าอิ่มตัวกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็ลองแตกยอด แตกหนทางไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้สึกมันท้าทาย และมันตื่นเต้น มันอาจจะเป็นการท้าทายทั้งความคิดความฉลาด ท้าทายทั้งความสามารถของคุณ และทำให้คุณได้เติบโตไปได้ไกล ทำให้คุณได้ร่ำรวย นี่คือเก้าเหรียญแห่งความร่ำรวยนะคะ ความร่ำรวยในเรื่องของการเงิน ความร่ำรวยในเรื่องของการ support ตัวเอง ความร่ำรวยในเรื่องของความโสด ชีวิตความโสด ความอิสระเสรีที่คุณเลือกได้ เพราะว่า จี วาย กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่คุณรอคอยจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลย และถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังตามหาอะไรอยู่นั้น ขอให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ สิ่งที่คุณตามหา คุณไม่ยอมแพ้ คุณจะได้พบเจอแน่นอน และเวลาที่มันเกิดบางเรื่องเกิดขึ้น มันจะรู้สึกว่ารวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์ แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ เพราะว่าคุณคู่ควร มีคุณค่าที่จะได้รับความสุขความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความมั่นคงในชีวิตของความรัก ได้รับชีวิตที่อิสระเสรีอย่างที่คุณต้องการ สวยงามมากๆเลยนะคะ เปิดมาวันนี้ก็สวยงามจริงๆ กับสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกกับทุกๆคนค่ะ เรื่องราวบางเรื่องกำลังจะคลี่คลายทำให้คุณได้รับคำตอบ เรื่องราวบางเรื่องกำลังที่จะเกิดในเรื่องของความบีบคั้น เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง แต่มันจะทำให้คุณได้เรียนรู้กับจุดๆนั้น และทำให้คุณได้ move on ต่อไปได้ เริ่มต้นต่อไปได้ Soul Connection Spiritual Connection กำลังสื่อบางสิ่งบางอย่าง ใครบางคนอาจจะหวนกลับมาในชีวิตของคุณ หรือใครบางคนกำลังที่ส่งสัญญาณทราย บางสิ่งบางอย่างมาให้กับคุณจากธรรมชาติกับ สิ่งที่คุณรอคอย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าทำงานเยอะช่วงนี้นะคะ ทำงานเหนื่อยเยอะล้าคิดอะไรไม่ออกเลย จงออกไปหาสิ่งที่เป็นธรรมชาติให้ธรรมชาติฮีลใจ หรือว่าไปดูงาน การตกแต่งบ้าน ไปดูการตกแต่งตรงโน้นตรงนี้ ไปดูงานศิลปะ ไปดูอะไรที่มันเป็นการ create creative นะคะ ทำให้คุณรู้สึกมีสีสันให้กับตัวเอง มีไอเดียใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง มีพลังงานดีๆให้กับตัวคุณเองค่ะ เพราะว่าคุณกำลังได้รับสิ่งที่คุณรอคอย เงินมานะนะคะ มาอย่างแบบมีความมั่งคั่งด้วย ร่ำรวยด้วย เพราะว่าคุณใช้ความสามารถของคุณกำลังลงทุนอยู่ใช่ไหม ความอุดมสมบูรณ์มานะ ทั้งงานทั้งเงินทั้งความสุข สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็ การงานกิจการกำลังเดินหน้าต่อไปนะ แต่คุณก็ต้องมีการวางแผนสำรอง เพราะว่าบางอย่างมันเกิดขึ้น มันมีอะไรเกิดขึ้นที่ไม่คาดคิดคาดฝันเสมอเลย แต่นี่คือพลังงานของทุกคนในวันนี้คือดีมากๆนะคะ อะไรที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ถอยออกมาก่อน ค่อยๆคิดก่อน อะไรที่ต้องใช้แบบเหมือนอารมณ์หวั่นไหวมากเกินไป หรือว่าอารมณ์ใจร้อนอีโก้มากเกินไป ใจเย็นก่อน ค่อยคิด ค่อยๆทบทวนก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจ ก่อนที่จะคุยนะคะบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น หลายๆท่านมีเกณฑ์มากๆที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน เปลี่ยนแปลงเรื่องของอาชีพตำแหน่ง หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่กำลังขับเคลื่อนไปอยู่ที่คุณตัดสินใจด้วยเช่นกันนะคะ เก้าเหรียญ เพราะว่าคุณเลือกได้ว่าคุณอยากที่จะเป็นอะไร อยากที่จะทำอะไร อยากที่จะลุยกับเรื่องของอะไรนั่นเองค่ะ เชื่อใน จี วาย Timing ของคุณนะคะ ขอพลังงานของไพ่ Oracle Card สำหรับนี้นะคะ ดูสิว่า ไพ่อยากจะบอกอะไร Wealth ค่ะ ความร่ำรวยกำลังจะมาหาคุณ เงินก้อน สิ่งของชิ้นใหญ่ที่จะได้รับ นี่คือเงินแห่งความ ความมั่งคั่งจริงๆค่ะทุกคน ทุกคนสังเกตเห็นเหรียญนี้ไหม เหรียญมันมีความหนา มันมีความแบบ มันมีความเข้มแข็ง มันมีความหนักแน่น มันมีความแบบ ความมั่งคั่งเลยทีเดียว เรื่องของการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้น และนี่คือเก้าเหรียญค่ะ เรื่องของการเงินที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แอบเห็นแวบๆ สิบเหรียญนะคะ ความร่ำรวย คุณอยากได้บ้าน คุณจะมีบ้าน เพราะคุณกำลังสร้างอยู่ คุณอยากมีเงิน คุณกำลังที่จะมีเงิน เพราะคุณกำลังเก็บเงินอยู่ สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ นี่คือบ้าน นี่คือ นี่คือสิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณจะได้รับ การฟื้นฟูเรื่องของการเงิน การฟื้นฟูเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย อาจจะมีเงิน สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านในอนาคต คือการวางแผนเรื่องของการเงินของคุณ เพราะคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำ กำลังลุยนั้น สิ่งที่คุณกำลังสร้าง สร้างความอุดมสมบูรณ์ สร้างความสุขให้กับคุณ สร้างความมั่งคั่งให้กับคุณ ไปอย่างช้าๆ แต่สำเร็จ ไปอย่างช้าๆ แต่กอบโกยทุกความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตในทุกๆอิริยาบถ ยิ่งคุณมีความสามารถ ยิ่งคุณผ่านอุปสรรคนะคะ ล้มแล้วลุกขึ้นมามากเท่าไหร่ คุณยิ่งร่ำรวยมั่งคั่ง นี่คือบางท่านกลายเป็น เศรษฐีนะคะ หรือว่ามหาเศรษฐีเลยทีเดียว หรือว่าฟื้นฟูเรื่องของการเงินอย่างที่บอกค่ะ สิ่งที่ทำกำลังทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง คือการเปลี่ยนแปลงตัวเอง การสร้างอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง สร้างมุมมองใหม่ๆเรื่องของการเงิน สร้างมุมมองใหม่ๆเรื่องของการต่อยอดการลงทุนในระยะยาวนะคะ จะเป็นการลงทุนในเรื่องของธนาคาร หรือว่าหุ้นอะไรก็ตามแต่ปรึกษาธนาคารนั้นๆ เพราะว่ายิ่งคุณทำสะสมตั้งแต่ตอนนี้เวลานี้ อนาคตใน สิบ ปี ยี่สิบ ปี คุณร่ำรวยมั่งคั่งมหาศาลแน่นอนนะคะ นี่คือในระยะยาวที่กำลังจะเกิดขึ้น และในระยะสั้นๆนะคะ หลายๆท่านอาจจะได้รับเงินนะคะ ได้รับเงินได้รับการ offer หรือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ความสุขเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และคุณกำลังก้าวเข้าสู่ความร่ำรวยจริงๆ The Chariot นะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะ จากคนไกล คนแดนไกล คนแดนไกลเดินทางมาหา แล้วก็ได้พบเจอคู่รักคู่ชีวิตที่เขามั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น คือ เอ่อ ในไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณเป็นยังไง คุณกำลังได้พบเจอคู่รักคู่ชีวิตแบบนั้น เพราะว่าเป็นพลังงาน Soul Connection ที่มีความแตกต่างแต่มีความเหมือนกันที่เกิดขึ้น เป็นพลังงานความหยินหยางบางสิ่งบางอย่างของความรักคู่รักที่กำลังเดินทางมาหาคุณ หลายๆท่านนะคะ เดินทางบ่อยๆในช่วงช่วงนี้ยิ่งเดินทางยิ่งออกเดินทางนะ ก็เป็นพลังงานของ เอ่อ The Chariot ราศีกรกฎนะคะ ธาตุน้ำยิ่งเดินทางยิ่งมีโชคดีเรื่องของการเงินการเดินทางค่ะ เขาเรียกว่าเดินทางบ่อยๆ ทำให้คุณสร้าง energy ยิ่งดึงดูดการเงินเข้ามา ยิ่งดึงดูดโชคลาภเข้ามา และก็หลายๆท่านก็มีเกณฑ์ที่ เอ่อ ได้รับข่าวดีจากคนไกลเดินทางมาหา หรือว่าได้พบได้ ได้รับข่าวดีข่าวใหญ่จากคนไกลคนแดนไกลนั่นเองนะคะ เพราะว่าพลังงานบางทีมันรู้สึกมันอึดอัดมีความ มีความอึดอัดอะไรบางอย่างกับตัวเองค่ะ แต่เมื่อเราแบบได้ออกไปสู่อะไรใหม่ๆกับตัวเองนะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกโฟลว์ มันทำให้คุณรู้สึกมีพลัง มันทำให้คุณรู้สึกว่าได้มองเห็นอะไร ใหม่ๆ หรือว่าได้เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านสิ่งที่คุณรอคอยแล้ว แล้วก็ทำมานั้นนะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วในช่วง สองสาม วันนี้นะคะ สำหรับบางท่านเหมือนกับจะได้รับ จะได้เดินทาง มี plan เดินทางไกล มี plan ได้เดินทางไปไหว้พระทำบุญ หรือว่า มี plan ที่จะได้พบเจอกับใครบางคน หรือว่าพบปะเพื่อนฝูง หรือว่าการลงทุนการคุยเจรจาเรื่องของการ ทำธุรกิจหน้าที่การงานอะไรแบบนี้นะคะ คือเป็นสิ่งที่มันเหมือนกับว่าเป็นการกระตุ้นนะคือพลังของตัวคุณเองขึ้นมา เพราะว่าไพ่กำลังไกด์ในสื่อเรื่องของความมั่นคง ความสำเร็จในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ความสุขโบยบินมาหาคุณ คุณกำลังได้รับพลังงานของ ดี วาย นะคะ ในตัวตนของคุณที่กำลังสื่อให้คุณได้รู้ว่า ความรักกำลังวิ่งเข้าหาคุณ ความสำเร็จกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณ ไม่มีอะไรที่คุณจะไม่ได้เจอ ทุกคนจะได้เจอในสิ่งที่คุณรอคอย ขอให้เชื่อมั่นอย่ายอมแพ้นะคะ ยิ่งคุณออกไปหาเสาะแสวงหาสิ่งใหม่ๆมากเท่าไหร่ เหมือนเหมือน The Chariot เก้าเหรียญ สิบเหรียญ The Chariot ถ้าคุณรู้สึกว่ายิ่งออกไปหาสิ่งใหม่ๆมากเท่าไหร่ ยิ่งเปลี่ยนแปลง energy ตัวเองมากเท่าไหร่ จะทำให้คุณได้รับสิ่งที่ดีมากขึ้น เช่น คุณอาจจะไม่ได้ไปไหนเลย อาจจะไม่ต้อง เดินทางไกลไปไหนก็ได้ แค่รู้สึกว่าเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง ใช้สัญชาตญาณในตัวตนของคุณอาจจะปรับเปลี่ยนโต๊ะที่ทำงานใหม่ จัดนู่นใหม่ โละอันนี้ใหม่ เพิ่มตรงนี้ใหม่ มันเป็นสิ่งที่สร้าง ฮวงจุ้ยบางสิ่งบางอย่างกับที่บ้านโต๊ะที่ทำงาน มันอาจจะถึงเวลาที่คุณจะได้ release อะไรเก่าๆเดิมๆออกไป แล้วก็เข้มแข็งกับตัวเองก้าวเข้าสู่ความโสดอิสระความสุข และจะทำให้คุณได้ดึงดูดนะคะ ทั้งบ้านทั้งรถทั้งการเงินเข้ามาร่ำรวยเข้ามาร่ำรวยในความโสดของตัวเองนี่แหละ ยิ่งโสดยิ่งร่ำรวยมีเงินไหลมาเทมานะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเลยทีเดียว แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าอยากมีคู่คุณก็รู้สึก คุณก็รู้สึกว่า อาจจะต้องออกตามหาเสาะแสวงหาเนื้อคู่นะคะ และถ้าใครรู้สึกเล่นแอปหาคู่อยู่นะ ไม่ว่าจะออนไลน์ออฟไลน์คุณต้องระมัดระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ ใจเย็นๆกับความรักความสัมพันธ์สมัยนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโลกออนไลน์ โลก เอ ไอ นะคะ ทุกอย่างพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากๆเลย เพราะฉะนั้นใจเย็นๆกับความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าอัศวินเหรียญขึ้นมาย้ำเตือนว่าไม่ว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องความรักอะไรก็ตาม ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยไพ่ perfect มากๆกับเช้าวันนี้สำหรับทุกๆคนจริงๆค่ะ นี่คือสิ่งที่ พิเศษที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และคุณจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นแน่นอน เพราะว่าทุกคนคู่ควรกับสิ่งที่มีค่า ไม่ว่าเงินแสนเงินล้านเงินสิบล้านจะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าคุณกำลังสร้างทำลงมือ และได้มาจากน้ำน้ำพักน้ำแรงด้วย ได้มาจากการสร้างสร้างออกแบบการคิดการวางแผนด้วย นั่นแหละจะเกิดขึ้นกับคุณแบบยั่งยืนมากๆเลยกับสิ่งที่ที่ไพ่ต้องการจะสื่อต่อไปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ